สวัสดีค่ะ มาคั่วแมงกะชอนให้กินกันนะคะ นี่แมงกะชอนค่ะ แมงกะชอนทรงเครื่องนะคะ แมงกะชอนทรงเครื่องค่ะ เครื่องก็มีตะไคร้ กระเทียม พริก ตำรวมกัน แล้วมาคั่ว ใส่น้ำมันนิดหน่อย โรยด้วยใบมะกรูดหรือ แล้วก็ใบเตยด้วยค่ะ นี่จ้ามาเก็บใบเตยหน่อยค่ะ เก็บใบเตยไปใส่ เก็บใบเตยไปใส่ไอ้แมงคั่วนะคะ ไม่ต้องเยอะ สองใบก็พอแล้ว ค่ะมีใบเตยเยอะเลยค่ะ เก็บใบเตยไปใส่แมงกะชอนค่ะ เราจะใส่ใบเตยนะคะ ให้มันหอม ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ ใส่ให้หอมๆนะคะ ใส่ใบมะกรูดกับใบเตยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า รสชาติเผ็ดซูซ่าอร่อยค่ะ หอม <coughs> ชุนแล้วชุนแล้ว แมงกะชอนคั่วทรงเครื่องค่ะ เสร็จแล้วจ้า เราไม่อยากทอดค่ะ ถ้าทอดแล้วมัน อมน้ำมันนะคะ ใช้วิธีแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ